ขอเสียงปรบมือกับอาจารย์ปราโมทเลยครับ มาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ คนนี้นะครับอยู่ในฟุตบอลใบปีครับเนี่ย สนใจจะ shooting เดี๋ยวคุยกันนะครับสอนการยิงประตูหลายๆอย่าง
ครับตอนนี้
ผลการแข่งขันฟุตบอลเหมืองกลางเกม รุ่น 65 ปีชาย
รุ่น 65 ปีชายครับ เมืองกลางเกมครับการแข่งขันวูดบอล ได้รับเกียรติจากอาจารย์ปราโมทเอี่ยมเต็งนะฮะมาเป็นผู้มอบรางวัลให้นะฮะ
พร้อมยัง ชนะเลิศ ฟุตบอลเหมืองกลางเกมรุ่น 65 ปีชาย 94 คะแนนจากชมรมฟุตบอลเวียงชัยทีมสิงห์เหนือ สมนึกดอนชัย
อืม
เดี๋ยว ค่ะ หนึ่งสอง เรียบร้อยค่ะ
สมนึกเรา
ยืนนั่นเราก่อน
รองชนะเลิศ จากทีมรวมดาว ชมรมฟุตบอลแม่จัน 97 คะแนน คุณอุดมศรีใส
ลองยิ้มละลอยิ้มละลอ
รองแชมป์อันดับ 2 นะครับ 101 คะแนนจาก ชมรมฟุตบอลเวียงชัย ทีมสิงห์เหนือคุณเป็นสิทธิ์บุญยุรี
Action one two three
รางวัลชมเชย
เรียบร้อย
2 รางวัลนะครับ จากชมรมฟุตบอลแม่สายกับทีมรวมดาวคุณชัยวัฒน์พันสถา
ชัยวัฒน์ไปไหน แม่สายอ่ะ มาละ
อืม อาจารย์ชัยวัฒน์จากแม่สาย
รางวัลชมเชยลำดับที่ 2 104 คะแนน
ถ่ายให้ก็ได้
จากชมรมฟุตบอลแม่สายทีมแสนบาท คุณเจริญโอทาส
ตรงนี้ก่อนอ้าวหนึ่งสอง ค่ะ กุเรน กุเรนมาแล้ววันนี้มาเรียไม่มา หนึ่ง อ้าว <laughs> มองกล้องหน่อยค่ะหนึ่งสอง ถ่ายรวม
เรียนเชิญบันทึกภาพร่วมกันครับคนที่อยู่ตรงกลางครับ
อาจารย์อยู่กลาง
ที่อยู่ตรงกลาง
อ่า
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬารุ่น 65 ปีชายนะครับที่รับรางวัลในวันึ่นี้นะครับ
หน งสอง
ขอขอบคุณท่านอาจารย์ปราโมทย์ เอี่ยมเต็งครับ ขอขอบพระคุณครับ
ไปตบไปแต่งก่อนเด้อ หล่อๆเด้อ
ได้อย่างนี้กัน
ออกมาสองคนได้ที่สองรางวัลก่อน โอ้โห ทำมาสามกันแล้วเอาหมดอ่ะน่ะปั่นคนอื่นห้องกะ
เอาเดี๋ยว โต๊ะ ฝากในการรอ ติดบอลชมรมยังใช้ครับเนอะ ชมรมยังใช้มีบอลก่อน
ทีมดี ได้แต่ได้คะแนนรวม2สนาม2รอบ 2รอบได้แต่ได้ครับ109โอ้109ก็ยัง52 57ยังไม่ได้เตี่ยเนาะ เดี๋ยวมีแหมรุ่นก็
65 ปีหญิง
ต่อไปเป็นรุ่น65ปีหญิง กำเดียวมอบ65ปีหญิงแล้วครับ
เจ้า
บรรยากาศ
มือกล้องนี่ถ่ายไปเรื่อยเลยเนาะ
ครับตอนนี้ ค่าเวลาก็รอมอบรางวัลก็ต้องทายไปเรื่อยก่อนนะครับตอนนี้ นี่ครับ วันนี้เพิ่นแต่งตัวงามกันหมดนะช่วงสงกรานต์นี่ต้องงาม
ใช่ค่ะใช่วันนี้สนุกสนานมาก
ครับ
ได้แต้มกันเยอะ <laughs> เปิ้นเฮาว่ากัดแต้มมีอยู่เนี่ย
<laughs> กัดแต้มแล้วนะ ฮ้อนกับบักกัวฝนกับบักกัวเนาะหมูนี่
เจ้าอากาศวันนี้ร้อนขนาดบางทีมันควบคุมอารมณ์บ่ได้เนาะ
ครับ ครับ
มันก็เลยได้แต้มกันเยอะขนาด
โอ้แต่เห็นทุกคนสนุกมีความสุขนี่ถือว่า
เจ้าแม่นแม่น
กีฬาฟุตบอลนี่เป็นไอ้อย่างที่แบบน่าหลงใหลมากถ้าใครได้ติดแล้วถึง
ค่ะวันนี้เราสังเกตมันจะมีตึงละอ่อน
ฮะ ครับ
เนาะวัยกลางคนถึงคนเฒ่า
ครับ
มันมีกีฬาประเภทเดียวที่สามารถเล่นด้วยกันได้อะหลายๆวัยอะเนาะหลากหลายวัย
ครับ อืม
เราเล่น
อืม
เล่นอย่างมีความสุขตัว
ครับ
เนาะ
ตอนนี้ได้ที่สามอยู่
ได้ที่สามใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้ได้ที่สามอยู่รอ
อ๋อรอรอบ
ชุดหลัง รออีกรอบนึง
เดี๋ยวก่อนผมหันเสื้อ ป้าบุ๊ก
เสื้อขาย
เสื้อไข่นี่เสื้อไข่นี่โอ้
เปิดได้ วันนี้
นี่รุ่นไหนนี่
จะมาเปิดแต่เปิดบ่ น้อย
ปะปุ๊กนี่รุ่นไหนนี่เก่าสุดเลยนะนี่นะ
การรุ่นเก้าสุดกะ
รุ่นเก่าขนาดแล้วนะนี่นะ
เดี๋ยวก็กะเอาถ่ายใหม่แล้ว ว่าเขาอ่ะ
เดี๋ยวขอดูชัดๆนะ
จะไปมานี่กะฮดแล้วฮดแหมใหญ่ๆนั่น เอามานี่ อยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีสุขก็มาได้เจ้าก็ฮดเตี้ยแล้วนะเดี๋ยวจะใหม่เนอะมึงเฮ้ย
ครับผม
อ้าว
นี่โอ้โห
ถ่ายตัวเปื่อนนะ
นี่ นี่
ไผ่นี่อยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีสุข
โอเคครับนี่ได้รางวัลตัวนะฮะสุดยอดครับนี่
เนี่ย มันจะเยี่ย
สำหรับเสื้อที่ป้าปุกใส่นี่ผม
เพื่อนปุ๊กยะเซี่ยวกันยา
คิดว่าน่าจะเป็นรุ่นแรก
เซี่ยวกันยา
รุ่นแรก
เซี่ยวกันลุงซีดปะน้อย
รุ่นแรกของเกม G4 เลยนะฮะ
เพื่อน เอาสูบสาไปหด
โอเคครับผมเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวผมคิดว่าผมคงต้องรอให้เปิดประกาศมอบรางวัลประเภทหญิงก่อนน่าจะ เสร็จข้อมูลกันอยู่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ